แอบมาสระผมเองน้องมาดาบ่แม่นเล่นแซ่บบ่
บ่อาบน้ำให้แน่บ่อาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง
เรียบ
เผ็ดบ่
เป็ด
เผ็ดแห้งบ่
ไปเห็น
เอาน้ำเย็นให้พ่อกินน้ำเย็นบ่เอาเอาอย่าอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
มีน้ำแกง
น้ำแข็งอิหยังมันน้ำอิหยังเนี่ย
น้ำแกง
น้ำแข็งมีใครเห็นน้องมาดาไหมเอาเอาแอบมาทำอะไรเนี่ย
เอาไว้ไม่พอ
แอบมาซักผ้าเหรอใช่ไหม
ใช่
ป้าไม่ซักผ้ากับเปลี่ยนป้าป้าไปอาบน้ำป้าพ่อสิไปอาบน้ำให้พอแล้วพอแล้วป้าพอแล้วสิไปอาบน้ำให้ป้าเกินฝนมันสิตกแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยปวดท้อง
เป็นอย่างคือปวดท้อง
อื
โอ้ยนี่แล้วกินน้ำนี่แล้ว
ม
มันกินแล้วมันปวดท้องเนี่ยต้องเอาให้พ่อกินด้วยเนี่ย
ปวดขี่
อีหลากินบ่ได้
คือ
อหย่างก่อนปวดขี้โอ้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับน้ำแต่ไม่ได้กินซ้ำเฮ็ดอีหยังมาด่าทำอะไร
นุ่มให้อายกินนะ
เอาคือบ่ใส่ขวดจักบาทเนี่ยนุ่มกล่องเนี่ย
มันสิกินบ่ล่ะมันสิหมดมันสิเทใส่เฮียนได้ล่ะ
ไม่กินไม่กิน
เอาเฮ็ดเล่นอีกแล้วนานว่าแล้วมันสิบ่กินวะกินน้ำแหน่กินน้ำแหน่ก็ได้กินอมยิ้มแท้มาด่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาเป็นหยัง
อ๋อ
เป็นหยัง
อ๋อ
เป็นหยัง
อ๋อ
เป็นหยังแซ่บบ่เป่าลูกโป่งให้น้องมาดามาพ่อสิเป่าให้ลูกหนึ่งปาดปาดเป่าลูกโป่งให้พ่อเหรอเป่าอีกเป่าอีก
โป่งไงแล้วก็ย่านแตก
เป่าอีกเอาอีกหน่อยนึงพอแล้วพอแล้วมันสิแตกมันสิแตกมันสิแตกยังว่ามันสิแตก
เอาละอีหลา เอาอัน
พอสิกลับบ้านแล้วอย่าลักบักม่วงพ่อน้ำส้มพ่อเอาเอาเอาลักบักม่วงไปแล้วทุกคนทำยังไงดีไปแล้วไปแล้วแล้วหนีแล้วเอาลักบักม่วงพ่อเป็นเอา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 ลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้ยตายเลยหยัง
เอาตัวให้ดี Happy
เอา Happy Birth จังไดลอยกระทงแม่สิมา
birthday to you
Happy Birth จังได มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you
เอาลอยเลยลอยเลยน้องมาดาลอยกระทง เอาน้องมาด่าไปลี่อยู่ใส่วะ ปูปูเห็นน้องมาด่าบ่ เอาคือเห็นแต่ขาวะ เอามาลี่อยู่ไหนวะ เอา <laughs> มาลี่อยู่นี่ตัวเนี่ย คือมาลี่ มาลี่พ่ออีหยัง เอาตื่นเหมือนน้องมาดา บ่กิน
อ่ะเดี๋ยวพูดกิน
ขี้เดียด
กินกิน กินให้เยอะๆ
บ่กินบ่กิน เอานะ